Morning ฮะทุกคนสวัสดีฮะสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Black Friday กันนะครับผมคำถามคือมาทำไมวะ <laughs> คือผมใช้เพชรเยอะมากช่วงนี้คือล่าสุดอะผมเพิ่งอัดเพชรไปอีก 1,900 นะเพื่อนๆผมเพิ่งเติมอัดฉีดเพชรไปอีกประมาณ 1,900 ครับผมเรียกได้ว่าแบบฟาร์มกันให้ตาแตกไปเลยทีเดียวเชียวคือช่วงนี้มันสนุกกับเกม Summoners War มากนะผมเพราะว่ามันมีในเรื่องของการอัปเดตใหม่เข้ามาเนาะแล้วรู้สึกว่าเราอะโดนใจมากเพราะว่าตัวของการฟาร์ม3หัวเนี่ยหรือแบบการฟาร์มของเรามัน30รอบอะเพื่อนๆคือเราสามารถทำงานชิลๆไปได้เลยอะแล้วก็ค่อยมานั่งดูจออีกครั้งหนึ่งอะซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตที่ผมค่อนข้างชอบมากแล้วก็ตรงโจทย์มากๆทีนี้แน่นอนครับเพชรผมที่มีอยู่ประมาณ 3-4 พันเพชรเนี่ยผมอัดฉีดหมดเลยครับผมเรียกได้ว่าฟาร์มกันแบบถึงยันหว่างนะแล้วก็หอเนี่ยขนาดผมแบบ หอเพิ่งรีมา เหลือแค่หอฮิลที่ผมยังไม่ไต่เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบขี้เกียจ <laughs> เอาง่ายๆคือขี้เกียจไต่หอฮิลมันยากนะผมแล้วมันนานนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะไต่เท่าไหร่ได้ยินข่าวว่าเรือนนี้แบบค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ไต่นะผมมาทีนี้เรามาพูดถึงตัวของ Black Friday กันว่า มันมีอะไรที่น่าโดนบ้างน่าซื้อบ้างแต่ถามว่ามีเพชรซื้อไหมก็คงไม่นะฮะคือแต่ว่าทางเกมฮัลโหลคือเรากำลังสนุกกับการใช้เพชรแบบบึ้มบั้มซัมเบอยู่คุณเอา Black Friday แบบนี้คือผมก็ว้าวุ่นสิฮะจริงคือเอามาผมที่แบบคิดในใจคือแบบเพื่อ <laughs> ตอนที่มันไม่มีเพชรนี่นะฮัลโหลเกมฮัลโหลจริงมันไม่มีเพชรแล้วว่าพ่อหนุ่มเนี่ย เข้ามาตัวของหน้าราคาพิเศษนะครับแล้วก็มาคำว่าร้านค้าเซอร์ไพรส์นะผมก็จะมีหลากหลายนะผมหลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าว่าอะไรน่าโดนบ้างและอันไหนที่ไม่น่าโดนนะครับผมเริ่มต้น <coughs> อันแรกเลยพิเศษประจำสัปดาห์นะผมอันนี้ก็สัปดาห์นึงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะผมสิ่งที่น่าโดนจริงๆถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยน่าโดนทุก choice เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Swift rune crit rate rune โทสะ rune พิฆาตนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอย่าง ID1 เนี่ยจริงๆก็ไอ rune พิฆาตเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่ามันมีเยอะมากๆนะครับผมไอพิฆาตเนี่ยไม่น่าโดนนะครับผมก็จะเป็น rune โทสะนะครับผมแล้วก็ rune ดาบแล้วก็ rune Swift ที่น่าโดนนะครับแล้วก็หินอัญมณีน่าโดนครับผม artifact ในตำนาน ไม่ค่อยเชียร์นะครับไม่ค่อยเชียร์แล้วก็ตัวของเรโบมอน5ดาว2ตัวอันนี้คือชอบนะฮะอันนี้คือชอบนะอันนี้อาจจะซื้อนะครับผมแล้วก็ตัวของพลังงาน500หน่วยนะครับผมอันนี้คือซื้อแน่นอน 100% scroll ไม่ต้องซื้อครับ scroll แบบค่อนข้างเกลือนะผมไม่ต้องซื้อนะครับผมแล้วก็แสงมืดอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ว่าวันไม่ซื้อหินหลอมแล้วแต่คนชอบซื้อได้ไม่ซื้อได้แล้วก็ตัวของมานาซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ ถ้าเอาเป็นวันซื้อนะครับก็จะเป็นพลังงานอันนี้500หน่วยคือยังไงก็ต้องโดนนะครับผมยังก็ต้องโดนนะโดนแน่ๆแล้วก็เรโบจริงๆก็จะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยก็แต่ถ้าเป็น ID เด็กผมแนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามันสามารถเอาขึ้น6ดาวได้ค่อนข้างไวมากๆเลยอันนี้ซื้อได้ก็ดีนะครับผมแล้วก็ผมซื้ออัญมณีอันนี้ซื้อนะครับผมเพราะว่า หายากพอตัวเหมือนกันนะ Legendary Joy เนี่ย Legendary Joy หายากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ rune นะครับผมซื้อ Swift นะฮะประมาณนี้แหละหลักๆ แล้วก็ rune โทสะกับดาบจริงๆก็สวยนะ แต่ว่า ID 1มันค่อนข้างมี scope rune พวกเนี้ยเยอะแล้ว ก็ไม่ได้ซื้ออ่ะถ้าซื้อตามมันก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆจริง ก็แล้วแต่ ID นะผมบอกเน้นย้ำนะฮะการซื้อเนี้ยจริงๆของ Black Friday คุ้มอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันจะคุ้มมากคุ้มน้อยแค่นั้นเอง ถ้าคุ้มมากก็ ถ้าเป็นอย่างที่วันซื้อเนี่ยคือแบบแทบจะไม่ขาดทุนอยู่แล้วแหละเออก็ถูกต้องนะฮะเออแล้วก็ต่อมาอันนี้คือหีบเกลือ ผมเรียกว่าหีบเกลือเนี่ยคือมันเป็นหีบที่แบบคือเกลือครับผมเข้าใจคำว่าหีบเกลือใช่เปล่าคือมันเอามาล่อตาล่อใจคุณเท่านั้นแหละครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็เกลือเหมือนเดิมนั่นแหละครับจริงอันนี้คือแบบหีบเกลือใครมีเพชรเยอะก็จัดไปเลยครับแต่สำหรับผมไม่นะครับผมจริง แล้วก็ scroll 1,000อ่ะจริงๆก็ ถ้าเป็นวันก็ถ้ามีเพชรจะซื้อ แต่ถ้าไม่มีเพชรก็คือไม่ซื้อครับเพราะว่า scroll เกลือครับแสงมืดน่าซื้อนะแสงมืดน่าโดนจัดนะครับเพราะว่าแสงมืดมันเฟี้ยวฟ้าวโดนใจอยู่แสงมืดน่าโดนมากนะครับ Legendary Joy น่าโดนครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก scroll ผมไม่อิน คือผมบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นพวก scroll วันไม่อินเลยนะผมจริงก็แล้วแต่ ID นะพวก scroll เนี่ยใครที่แบบอินก็ซื้อได้นะผมแต่ว่าสำหรับวันมันไม่อินนะก็ถ้าจะมาซื้อจริงๆมันจะมาซื้อเดมอนครับเดมอนหายากมากเกมเนี้ยอันนี้คือคนซื้อเลยอันนี้คือฟรีต้องซื้อนี่ผมจริงแล้วก็ ต่อมาก็คือตัวของ ตัวนี้อันนี้น่าซื้ออันนี้น่าซื้อนะครับ120เนี่ยน่าซื้อมากนะครับน่าซื้อแบบน่าซื้อจัดๆอันนี้ไม่ต้องคิดเลยอันนี้คือซื้ออยู่แล้วครับเพราะว่าคุ้มมากๆนะฮะ เพราะไงล่ะวันแล้วมันหมดไงพ่อหนุ่ม โอ้ my god โอ้แล้วเพชรเหลือ18น้ำตาซีไหลแล้วก็ต่อมาครับไม่ต้องซื้อนะครับผมไอ้พวกตัวของ essence ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ essence สิเขาเรียกว่าตัวของคริสตัลไอ้คริสตัลเนี่ยเอาไปทิ้งไกลๆเลยครับผมเพราะว่าเราฟาร์มได้ค่อนข้าง easy มากๆไม่ต้องซื้อนะสัญลักษณ์ไม่ต้องซื้อครับผมจริงแล้วก็ไอ้พวกสัญลักษณ์เนี่ยไม่ต้องซื้อเลย ตัวของปลุกไม่ต้องซื้อครับ scroll essence ซื้อเพราะว่าอันนี้มันใช้ตัวของมันใช้ตัวของ mana เงินในเกมใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้อะไรผงเวทมนต์ผงเวทมนต์ผงเกลือไม่ต้องซื้อก็ได้ครับหรือซื้อก็ได้มันใช้เงินในเกมไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะผมแล้วก็ scroll ขาว scroll ขาวซื้ออันนี้คือเชียร์เลยเพราะว่าใช้เยอะมากนะครับผม scroll ขาวใช้เยอะแบบเยอะจัดแจ๊ดนะฮะ เดี๋ยวอันนี้คือซื้อครับอันนี้ซื้อได้ครับเพราะว่ามันใช้เยอะนะครับผม ใช้เยอะใช้เยอะใช้เยอะบอกก่อนว่าใช้เยอะมากนะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะสำหรับผมผมมองว่าใช้เยอะอยู่ครับช่วงเนี้ย <coughs> แบบขี้เกียจเอาขึ้น6ดาวก็แบบกดตรงนี้รัวๆนะ <laughs> กดตรงนี้แบบบึ้มบ้ามเอกชาตินะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของEXP ตัวของคุณนะครับอันนี้ซื้อนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะซื้อช่วงสุดท้ายก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมซื้อไปเลยเพราะว่าผมจะปั้น monster จะปั้นเวล monster อยู่นะครับแล้วก็ร้านตัวของ แพ็ค Summoner War พิเศษนะครับผมอันนี้เราจะซื้อก็ได้นะผมผ่านตัวของ Power Pay นะครับลิงก์ข้างล่างนะจ๊ะก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับผมโอ้เยอะอยู่นะเยอะๆๆเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับก็จะประมาณนี้แหละครับหลักๆที่ซื้อนะหลักๆที่ซื้อก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าเพชรผมหมดแล้วเพชรหมดแล้วแหมฮัลโหลเนี่ยเพชรผมหมดแล้วคือวันเนี้ยผมเพิ่งได้เพชรตัวของเช็คอินมาใช่เปล่าก็เรียกได้ว่า <laughs> หมดดากอีกแล้วแม่สู โคตรจะเอาเนี่ยผมคือมาทำไมก่อนคือช่วงเนี้ยผมฟาร์มตัวของ 3หัวคือบ้าเป็นบ้าเป็นบอมากทุกคนแบบฟาร์มบ้ามาก คือช่วงนี้เหมือนกับว่าพอมันมีระบบการจัดการ rune แล้วก็ตัวของพวก artifact มาพวกอันนี้มาเนี่ยมันทำให้ ID เราเติบโตขึ้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการ setting ค่าต่างๆ รวมถึงการแบบฟาร์ม rune เนี่ยมันฟาร์มได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ตรงจุดมากขึ้นครับช่วงนี้ต้องเรียกได้ว่าผมหนักตัวของ3หัวได้แบบเต็มภาคภูมิเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราฟาร์ม3หัวสนุกมากอันนี้เรื่องจริงนะผมฟาร์ม3หัวคือแบบสนุกเลยอะแล้วแบบเพลินมากครับ ฟาร์ม3หัวบางทีฟาร์มจนหลับนะครับแต่ว่าฟาร์ม3หัวก็ถ้าฟาร์มหลับเนี่ยเราสามารถก็มานั่งตรวจสอบการแบบฟาร์ม3หัวได้แบบค่อนข้างดีมาก อันนี้คือรู้สึกชอบนะ อันนี้รู้สึกชอบ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับ patch มาให้อยู่นะ เพราะว่ารู้สึกแบบโอเคมากเลยอันนี้คือเรียกได้ว่าอวย patch ก็ได้นะคลิปเรียกว่าคลิปอวย patch เลยก็ได้นะครับ จริงๆประมาณนี้ครับโอ้แบบฟาร์มโคตรเพลินฟาร์มเพลินจ้าช่วงนี้ฟาร์มแต่3หัวครับไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยโอเคเดี๋ยวทำคลิปเกี่ยวกับการอวย patch ให้แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้คือแบบติดงอมแงม <laughs> ติดงอมแงมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายนะ